สู้ๆนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ 22 องศาครับ 22 องศาลมเย็นลมหนาวมาแล้วครับ ยืนอยู่ใต้ต้นไม้นี่โอ้โหเย็นเยือกเลย เดินสำรวจดูทุเรียนนะครับ มีลูกชายมานั่งเฝ้าครับ โดนงูเห่าพ่นพิษพ่นใส่ตา ไปหาหมอมาเรียบร้อยตายังปิดอยู่ข้างหนึ่งครับ ยังซ่าอยู่ ดูลมหนาวครับ ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้ว ต้นใหญ่ก็พร้อมแล้ว หมูสันคิงก็พร้อมแล้วจะมีดอกไหม ลมหนาวมาครับ อากาศเย็นครับคิดถึงดอยครับ สภาพนี้คิดถึงดอย ดูลมหนาวครับลมหนาว ยิ่งสายเริ่มแรงขึ้นนะครับลมเริ่มแรงขึ้น ลมหนาวมาแล้ว ข้าวโพดก็จะได้กินแล้วครับ ข้าวโพดมีอยู่ ไม่กี่ต้นครับ ก็จะได้กินแล้ว ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ครับมีที่ครับ เมืองไทยอุดมสมบูรณ์ครับ เอาอะไรลงดินก็ขึ้นหมด นะครับ ลมหนาวครับ บรรยากาศลมหนาวเมื่อวานตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าเหลืออยู่หน่อยนึงครับ แล้งแล้วตัดได้ อีกทีนี้ก็นะอีกหลายเดือนเลยครับ ถึงจะได้ตัด เพราะว่าแล้งหญ้าก็จะโตช้า ฝนคงจะหมดแล้วครับ เพราะเมื่อวานนี้ฝนตก ช่วงกลางคืน ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศ น่าเอาว่าวมาเล่นครับ บรรยากาศดีครับ ดู นวลทองจันทร์ กับฟักทองนะครับ ฟักทองก็งามเร็วมากนะครับ ปลูกเป็น10หลุมนะครับติดอยู่หลุมเดียวเนี่ยนะครับ ปลูกไว้ตั้งหลายหลุมนะเป็น10หลุมมาซองหนึ่งครับ ติดแค่หลุมเดียวเม็ดเดียว กำลังงาม บรรยากาศ ต้นเงาะก็กำลังงามเขียวใบเขียว พร้อมแล้ว ดูลมพัดโยก แม่ถ้าใบพร้อมเนี่ยครับถ้าใบสมบูรณ์เนี่ย จะได้เห็นดอกอย่างตรึมเลยครับอากาศเย็นๆอย่างนี้ แต่ฝนเพิ่งตกไป เมื่อวันก่อน ตอนนี้ใบยังเพิ่งจะเริ่มเป็นสลัด ส่องดูก็จะมีฟอร์มตาดอกอยู่นิดหน่อยครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศลมหนาว ลมหนาวพัดมาแล้ว4 ปี ตอนนี้ งดน้ำเลย จะกระตุ้นให้มีดอก ติดลูกไม่ติดลูกก็แล้วแต่ จะพยายาม กระตุ้นให้มีดอกครั้งแรกครับตัวนี้ ต้นได้ลำต้นได้กิ่งได้นะครับ ดูครับ บรรยากาศ เย็นสบายครับ บรรยากาศอย่างนี้ถึงเรียกว่าหน้าหนาวแท้ครับลมแบบนี้ เช้า 22 องศา นักล่านักล่า มาดูอาการนักล่าซ่าแล้วครับ กินข้าวไม่ได้1 วัน ตาลืมไม่ได้ขึ้น1 วัน อันนี้วันที่2วันที่3วันนี้โดนวันพฤหัส ตาลืมได้ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งยังปิดอยู่ ตา งูเห่าตัวเล็กครับตัวงูเห่าตัวโต เสร็จมันแน่มันจะฉกเขาเดือดร้อนเลยครับ อันนี้มันพ่น ลูกมัน มันมาจากป่ากล้วยด้านหลังครับ งู แต่ก่อนเราไม่เคยมีงู ประเภทนี้มีแต่พวกงูเขียว งูปีแก้ว งูลายสอ งูก้นขบพอมีให้เห็น แต่งูเห่าเพิ่งจะมีเนี่ยแหละครับ เห่าพ่นพิษซะด้วย นะ สู้ๆนะ ลูกชาย โอเคครับ คลิปนี้ จบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ